สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะ วันนี้พามาดูน้องใหม่จะไปอาบน้ำก่อนเข้าบ้านนะคะ วันนี้ก็มาลงอัปเดตให้สองช่วงเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงบ่าย โอ้ยน้องใหม่จะขึ้นได้ไหม เพราะว่าตรงนี้ชันนะคะ จะไปอาบน้ำก่อน
จ้าดันที่สุดลังไปตกหัวพระ เขียนหัว
ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทางที่น้องใหม่
เอา
ไปสระนะคะ พ่อควานก็จะเอาโซ่ใส่หลังก่อนนะคะ แล้วก็จะไป โซ่ก็ใหญ่มากก็ทำให้การเดินทางวันนี้ช้าเลยเพราะว่า หนักโซ่นะคะ หนักเรื่องโซ่ โซ่เล็กก็ใส่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
มาผูกข้างนอกคุณแม่เอ้ย เดี๋ยวก็ทำเราต้องโซ่ใหญ่ๆ
โซ่ใหญ่ขนาดนี้
เดินมา
โซ่ใหญ่
มา
โซ่ใหญ่มาก
มา
หนักมากนะคะ อันนี้คือระยะทางไปสระนะคะ ก็ไกลอยู่ ขึ้นมาเร็วจะรีบไป น้องใหม่เดินไวนะว่าหิวน้ำว่าร้อน ขึ้นมาเร็วๆพันน้อยพูดยาก ก็อยากวิ่งออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว จะหกโมงแล้ว ต้องไปขัดไปอาบน้ำก่อนไปกินน้ำก่อนนะคะ จะปิดไวๆเลยเพราะว่าจะได้ดูระยะทาง ไกลอยู่นะคะ ไปไปไป ตอนนี้เราก็มาถึงก่อนน้องแล้วนะคะ แต่ก่อนก็คือน้ำตรงนี้ สะอาดนะคะ ใส แต่ว่าตอนนี้ก็ขุ่นเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วก็น้ำเหลือน้อยมากนะคะ แห้งไปเยอะมาก น้องใหม่ยังเดินมาไม่ถึงนะคะ ยังอยู่ไกลอยู่ อยู่นู่นเลย อันนี้ซูมสอง คูณสองเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าน้องใหม่ จะกินน้ำเยอะเหมือนตอนเช้าไหมนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เดินมาไกลเลยนะคะ เดินกลับบ้านอีก เพราะที่บ้านน้ำไม่ไหล นี่ก็เลยต้องมา
โอ้โห อาบน้ำก่อน
ทางลงจะชันนะคะ
นอนกับน้องเจ้า
จะเป็นแบบนี้ พื้นที่ไม่เท่ากัน นี่นะคะ ก็คือต่างระดับมาก ต้องอึบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเปลี่ยนสีเลย
อยากให้
อันนั้นไม่ได้ มืดแล้ว
เก็บลง
โอ้ยมีแต่โคลนเลย ท้อง
อืม
น้ำวน
น่าไอ
นี่คือ โคลนออกแล้วนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมา โคลนหลุดเลยน้ำเปลี่ยนสี ก็ขอฝากผลไม้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เปิดไลฟ์ช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะ ออเดอร์ก็มีไม่มากนะคะในแต่ละวัน นี่ก็ยกยอดมาสองวันติดแล้วนะคะ แวะมาป้อนกล้วยหวานๆให้แม่พังได้นะคะ น้องใหม่จะกลับบ้านยัง โอ้ ทีนี้ก็มืด ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนจะมา
ลงลงลงบ้านเจ็บลง
กลับบ้านแล้วน้องใหม่ยังเอาโคลนใส่ตัวเพราะว่าพรุ่งนี้ก็
เจ็บ ลง
ช่วยงานแห่นะคะ
เจ็บลง
แห่นาคของ
เจ็บ
ของควาน
เจ็บลง
ควานตอกแตกนะคะ ควานน้องตอกแตก
เจ็บลงไอ้ ลงลง
น้องใหม่ก็ร่วมช่วยเขาแห่นะคะ
ลงไอ้
รอบหมู่บ้านนะคะพรุ่งนี้ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ
เจ็บลง นั่งลงเจ็บ เจ็บ
<laughs>
เจ็บ เจ็บลงหัว เจ็บลง
น้องใหม่ล้างหน้าล้างตาก่อนกลับบ้านนะคะ
เจ็บ
โคลนเต็มหน้าเลย
เจ็บลง
<laughs> น่ารัก เดินไปทางนู้นแล้ว
ปลาทิ้ง ปลาทิ้ง เนี่ยปลาทิ้งที่ทำสักคนเร็วปลาทิ้ง ว้า
พ่อควานเรียกขึ้นฝั่งแล้วนะคะ
ว้า
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ว้า
กลับบ้านกันนะ น้องใหม่ไม่อยากกลับหรอ
ว้า ขึ้นมา
<laughs> ขึ้นมาเร็ว กลับบ้านกลับบ้าน
ว้า ว้า ว้า
อาบน้ำเพลินไม่ไม่อยากไม่อยากลุกกลับบ้านเลยนะคะ
ว้า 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 ว้าเฮือ
ขึ้นมาเร็วค่ะ
เฮือ เฮือ เฮือ
ดูน้องใหม่เล่นน้ำเปลี่ยนสีเลย
เฮือ
เดี๋ยวพ่อควานก็เอาโซ่ขึ้นให้น้องนะคะ แล้วก็จะพากลับบ้านเลยนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะแวะมาอุดหนุนน้องใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ